เปิดของนิทาน แล้วโดยสิ่งเบาๆและออกเดินทาง สู่โลกที่แสนงดงามแห่งจินตนาการ
ตอนกล่องของขวัญแห่งความพยายาม
ค่ำคืนนี้ กล่องวิเศษเปล่งแสงปรากฏบนโต๊ะของพี่หมีและกระต่ายน้อย กระต่ายน้อยตื่นเต้น ว้าว กล่องวิเศษจะพาเราไปผจญภัยกัน พี่หมียิ้ม แต่ต้องระวังนะ เดี๋ยวเราเรียนรู้บทเรียนสำคัญด้วย กล่องวิเศษส่องแสงเปรี้ยงๆ แล้วพาพวกเขาไปผจญภัย ในการดินแดนที่ต้องใช้ความพยายามและอดทน หากผ่านทุกด่านได้สำเร็จ พวกเขาจะได้รับของขวัญพิเศษ ด่านที่หนึ่ง เมืองของเล่น พี่หมีและกระต่ายน้อย เจอของเล่น บล็อกเรียงรายเต็มไปหมด กระต่ายน้อยรีบต่อบล็อกเร็วๆ แต่บล็อกล้มกระจาย กระต่ายน้อยร้อง โอ้ย ทำไมล้มบ่อยจัง พี่หมียิ้ม ใจเย็นๆนะ ลองทีละขั้น เดี๋ยวก็สำเร็จเอง กระต่ายน้อยพยายามใหม่อย่างใจเย็น และต่อบล็อกสำเร็จ ด่านที่สอง ป่าแห่งเสียงเพลง ป่าแห่งเสียงเพลงนี้ ผู้ที่ผ่านเข้ามา จะต้องร้องเพลงให้ได้ จึงจะสามารถผ่านป่านี้ไปได้ กระต่ายน้อยพยายามร้องเพลงให้ถูกจังหวะ แต่เพี้ยนหลายครั้ง จนกระต่ายเริ่มท้อใจ ไม่ไหวแล้ว ร้องไม่ได้ ฉันทำไม่ได้หรอก พี่หมีเอ่ย ไม่เป็นไร ลองอีกครั้งนะ แต่กระต่ายน้อยยังท้ออยู่ ทันใดนั้น เต่าช้าๆ เดินช้าๆ เข้ามา เต่าพูดพร้อมยิ้มอย่างใจเย็น สวัสดีเพื่อนๆ อย่าเพิ่งท้อใจนะ ทำทีละขั้น แล้วไม่ยอมแพ้ เดี๋ยวก็สำเร็จ กระต่ายน้อยมองเต่า จริงหรอ เต่าช้าๆยิ้ม จริงสิ เจ้าจะต้องไม่เร่งรีบ การทำช้าแต่มั่นคงสำคัญกว่าความเร็ว กระต่ายน้อยลองทำใหม่อย่างใจเย็น และเริ่มร้องเพลงถูกจังหวะ กระต่ายน้อยยิ้มออกมาอย่างดีใจ ฉันร้องได้แล้วจริงๆด้วย ด่านที่ สาม พิชิตภารกิจร่วมกัน ทั้งสามตัวต้องร่วมมือกันต่อสะพานของเล่น เพื่อจะได้เปิดกล่องของขวัญพิเศษ พี่หมีช่วยวางบล็อก เต่าช้าๆ ทำช้าแต่มั่นคง กระต่ายน้อยหยิบของเร็ว ในที่สุด สะพานก็เสร็จ พวกเขายิ้มด้วยความภูมิใจ พี่หมีพูด เห็นไหม การช่วยเหลือกันทำให้สำเร็จได้ง่ายขึ้น กล่องวิเศษส่องแสงสวยงามและมอบของขวัญให้ทั้งสาม พี่หมีพูด ความพยายาม ไม่ยอมแพ้ และการช่วยเหลือเพื่อนทำให้เราสำเร็จได้ กระต่ายน้อยและเต่าช้าๆ พยักหน้า ยิ้มแย้มด้วยความสุข ทุกคนกลับบ้านด้วยหัวใจอบอุ่น พร้อมบทเรียนสำคัญสำหรับชีวิต